สวัสดีครับ มาดูมะยงชิดที่ผมลงคลิปปลูกไว้เมื่อ วันที่ 13 เมษายน 2565 วันสงกรานต์ 2 ต้น ต้นนี้ก็แตกใบอ่อนไป2เที่ยว เที่ยวที่3ก็นึกว่าจะเป็นใบอ่อน พอดีมาถึงฤดูหนาวช่วง ปลายเดือนธันวานี่ ก็กลายเป็นแทงช่อออกมานะครับ เพิ่งจะได้ 9 เดือน ก็ยังไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือไม่ติด ถ้าติดก็จะปล่อยไว้ ต้นนี้ก็เป็นพันทูลเกล้า ก็มีหลายช่ออยู่ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ใน ร่มกล้วยซะหน่อย เพิ่งจะแตกใบอ่อนไป รอบเดียวเอง แต่ก็แทงช่อออกมา3ช่อแล้ว ก็ยังไม่หมดฤดูหนาวก็อาจจะ แทงออกมาอีกก็ได้ ต้นนี้นะครับเนี่ยอยู่ในร่ม เพิ่งจะแตกใบอ่อนไปรอบเดียวเองก็ออกช่อแล้ว ก็ถ้าติดลูกก็จะปล่อยไว้ดูเหมือนกัน ส่วนที่ใครยังไม่ออกช่อก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ